สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมให้ท่านได้สังเกตวิธีการหาทิศทางและโทนสีของธาตุในบริเวณที่ท่านนั่งทำงาน ส่วนในคลิปนี้ผมจะให้ท่านเริ่มเดินสำรวจดูส่วนต่างๆของภายในบ้านนะครับ โดยเริ่มจากห้องรับแขกของท่าน เพราะว่าตำแหน่งห้องรับแขกจะเป็นตำแหน่งที่รับพลังงานเข้ามาทางหน้าบ้านเป็นอันดับแรก ในบริเวณนั้นก็จะต้องเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องหาธาตุที่มีความสมดุลของพลังงาน เพื่อที่ว่าเวลาพลังงานไหลเข้ามาภายในบ้าน ก็จะเป็นพลังงานที่มีประสิทธิภาพนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในบริเวณห้องรับแขก ท่านอาจจะใช้หมอนอิงที่เป็นโทนสีแดง สีส้ม สีฟ้า และสีน้ำเงิน ซึ่งสีแดง สีชมพู และสีส้ม จะเป็นโทนสีของธาตุไฟ ส่วนสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็จะเป็นโทนสีของธาตุน้ำ จึงทำให้ในบริเวณนั้นมีของตกแต่งบ้านที่เป็นโทนสีของธาตุไฟและธาตุน้ำมาปะทะกันหรือขัดแย้งกันอยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งถ้าหากว่าของตกแต่งบ้านเป็นโทนสีที่ปะทะกัน การที่ท่านจะทราบได้ว่าในบริเวณนั้นต้องการโทนสีของธาตุใดกันแน่ ท่านก็จะต้องเก็บของตกแต่งบ้านที่เป็นโทนสีอื่นๆออกไปก่อนนะครับ สมมติว่าท่านใช้หมอนอิงที่เป็นโทนสีของธาตุไฟและธาตุน้ำวางปะปนกันอยู่ในบริเวณนั้น โดยท่านอาจจะทดลองเก็บหมอนที่เป็นโทนสีของธาตุไฟออกไปจากบริเวณนั้นก่อนนะครับ แล้วเหลือไว้แต่หมอนอิงที่เป็นโทนสีของธาตุน้ำในบริเวณนั้น ให้ท่านสังเกตดูของตกแต่งในส่วนอื่นๆในบริเวณห้องรับแขกด้วยนะครับ อาจจะเป็นพรมเช็ดเท้าหรือรูปภาพ ท่านก็จะได้บันทึกและสังเกตดูนะครับว่าบริเวณห้องรับแขกของท่านต้องการธาตุน้ำหรือว่าต้องการธาตุไฟ โดยท่านลองสลับเปลี่ยนระหว่างธาตุน้ำและธาตุไฟโดยทดลองอยู่ สอง วันนะครับ โดยท่านสังเกตจากการงานการเงินหรือโชคลาภในขณะที่ท่านนั่งทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับ ว่าส่งผลไปในทิศทางใดครับ หรือหลังจากที่ท่านได้ทดลองดูแล้ว บริเวณห้องรับแขกไม่ต้องการทั้งธาตุน้ำและธาตุไฟ ท่านก็อาจจะต้องทดลองด้วยโทนสีของธาตุอื่นๆ เช่นอาจจะหาผ้าสีเขียวซึ่งเป็นธาตุไม้มาคลุมทดลองเอาไว้นะครับ ท่านก็จะได้สังเกตและค้นพบด้วยตัวของท่านเองนะครับ ว่าบริเวณห้องรับแขกของท่านต้องการธาตุใดมาส่งเสริมในบริเวณนั้นนะครับ